ครับผมกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมคลิปนี้จะทำโดยช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับเมื่อวานฮานอย วี ไอ พี ตัวฟันมานะครับฟันแปดแต่ไปร้อยนะครับแต่ผมบอกแล้ววิธีการเล่นที่ปลอดภัยที่สุดคือ วิ่งบนรุ่นล่างผมถือว่าผมผ่านนะครับเพราะผมฟันถูกโอเคครับวันนี้ผมจับสถิติเมื่อวานมันมันไม่สวยไงผมก็เลยลองจับอีกสูตรนึงผมได้อีกสูตรนึงนะ อีกสูตรนึงคือ หลักร้อยไหลปิด หลักร้อยไหลปิดโอเคนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละขั้นตอนหลักร้อยไหลปิดวันนี้หลักร้อยหนึ่งไหลปิดหนึ่ง หกปิดหก หกปิดหก ศูนย์ปิดศูนย์เห็นไหมเมื่อวานแปดสองศูนย์เจ็ดห้า วันนี้ แปด นะอันนี้คือหนึ่งตัวแล้วผมไม่สนใจมันละ ผมว่าแปดและผมดูอีกตัวนึงคือเลขตัวแทนนะครับถ้าใครเลขไม่ทราบเลขตัวแทนคืออะไร ย้อนกลับไปดูคลิปแรกของผมได้เลยที่ผมเริ่มทำนะเลขตัวแทนของหนึ่งคือหก วันนี้หก เดี๋ยวสักครู่นะครับ เลขตัวแทนของหนึ่งคือหก หนึ่ง หกใช่ไหมหกมาใช่ไหมหกอันนี้คือหนึ่ง หนึ่งมาหกคือหนึ่ง หนึ่งมา ศูนย์คือห้า ห้ามาห้ามานี่เห็นไหม เลขตัวแทนของแปดคือสาม วันนี้เด่นสามแปดครับวันนี้เด่นสามแปดนะถ้าใครไม่รู้เลขตัวแทนคืออะไรรบกวนไปดูคลิปแรกที่ผมลงเลยผมลงไว้การอธิบายเลขตัวแทน นะโอเคนะ วันนี้เด่นสามแปดแล้วเรามาวางกัน สักครู่นะครับ ทุกอย่างเป็นเราเลี้ยวหมดอะ <laughs> วันนี้ฮานอย วี ไอ พี เด่นสามแปด ฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี เลยนะ โอเคนะครับเด่นสามแปดนะครับ ฟันแปดครับ เจาะศูนย์แปดครับ สองแปดครับ มาแล้วมาอีกได้นะครับอย่าทิ้งนะครับ แปดสามครับ แปดห้าครับ แปดหกครับ ผมยังกลัวอยู่ไม่กลัวแล้วกลัวไอ้หนึ่งกับหกที่มันไหลอยู่ยาวๆเดี๋ยวมันกลับมาอีกเลยแต่ไม่เป็นไรผมจับผมถือว่าผมจับถูกระยะสั้นนะท่านลองพิจารณาดูนะครับกันหนึ่งหางครับ กันห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ กันห้าศูนย์ศูนย์ห้าหลักร้อยใส่สามนะครับหลักร้อยใส่สาม ผมว่าไอ้สามแปดเนี่ยน่าจะมาบนยังน้อยน่าจะเหลือสักตัวนึงใครเล่นวิ่งบนก็เล่นสักสองตัวกันเลยครับ เนาะหลักร้อยใส่สามนะประประมาณนี้นะที่มาที่ไปของสูตรมีนะผมรันให้ดูแล้วนะว่าแปด สามมาได้อย่างไรนะแปดกับสามมาได้อย่างไรท่านก็ลองพิจารณาดู นะครับขอให้ ขอให้ผมฟันถูกแล้วกัน เล่น safe สุดก็คือวิ่งบนรูดล่างนะครับเอาตัวแปดผมไปวิ่ง วิ่งบนแล้วก็รูดล่างถ้าท่านชอบเล่นแต่บนท่านก็เอา แปดกับสามไปบนผมว่าความเป็นไปได้น่าจะยังอยู่จากสูตรที่ผมจับระยะสั้น สี่ห้ารอบนะมันน่าจะน่าจะยังอยู่ได้ โอเคนะครับขอให้รวยฮานอย วี ไอ พี ครับออกผลหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าคนเล่นน้อยผมจะไม่วางแล้วเพราะว่า ผมเห็นสังเกตดูคนเล่นน้อยมาก <laughs> เสาร์อาทิตย์ จะอาจจะเปลี่ยนเป็นเสาร์อาทิตย์วางแทนก็ได้เพราะเสาร์อาทิตย์เห็นคนไม่ค่อยมีเล่นก็เลยไปเล่นเสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นไปได้นะครับดูก่อนนะครับไม่แน่ยังไม่ยังไม่ใช่ว่าจะเลิกนะว่าจะเลิกถ้าวันไหนไม่ลงก็คือคือเลิกนะ คือเลิกวางธรรมดาแต่ไปลงเสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าวันไหนขยันก็จะลงให้โอเคนะครับขอให้รวยฮานอย วี ไอ พี พี อย่าลืมครับรบกวนกดติดตามกด subscribe ช่องอาร์ตนิเคอิคันเทพด้วยครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอให้รวยฮานอย วี ไอ พี ครับ